ฟึบ เช้ามืดจัดจัดสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมก้างนะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Summoners War Sky Arena เสียงจิ้งหรีดหนักแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องสงสัยเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาเช้ามืดกันเลยทีเดียว ผมตั้งใจตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อโปรเจกต์นี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ นั่นก็คือการเปิดสกอร์วันละใบ และในคลิปนี้ก็จะเป็น Day วันนะฮะมาดูกันว่าวันแรกของโปรเจกต์นี้จะได้ตัวอะไรนะครับ โดยเป้าหมายเนี่ยผมกะจะทำให้ได้สักร้อยวัน เป็นไงได้ไหมแบบร้อยวันติดต่อกัน ซึ่งตามหลักของ rate แบบการเปิดกาชาเกมเนี้ยร้อยใบมันควรจะได้สักตัวนะฮะ อันนี้ไม่ไม่ได้แบบศึกษาอะไรมานะ เป็นแค่ความรู้สึกจากการที่ผมเล่นมา โอกาสได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เท่ากับว่าเปิดสองร้อยใบได้หนึ่งตัวสิ <laughs> โอเค งั้นเปลี่ยนแผนเอาเป็นเปิดสองร้อยวันครับ มันจะต้องได้การันตีห้าดาวหนึ่งตัวนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ตอนเรียนอยู่ก็ตกเลขซะด้วยสิ รบกวนท่านที่เก่งเลขนะฮะ ช่วยบอกไว้หน่อยนะฮะว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่า โอเค วันแรกนะ มาดูกันเราจะได้ตัวอะไร ผมว่าเรามาถึงมีโอกาสได้รีวิวตัวห้าดาวเลยนะเนี่ยเออลืมบอกไปนะครับ ได้ตัวอะไรมาผมจะแบบรีวิวสั้นๆนะฮะ เผื่อว่าใครไม่รู้ตัวละครว่าใช้ได้ดีอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่องเราเนี่ยคอนเทนต์ส่วนมากเป็นคอนเทนต์มือใหม่เนาะพอเราจะไม่พูดถึงพื้นฐานอะไรบ้างมันก็กะไรอยู่นะครับพูดเปิดเปิดทำเพลง โอเค รู้เลยวันนี้รีวิว monster นะฮะ รีวิวมอนสามดาว ตัวนี้นะครับยักษ์ไฟ ที่เห็นใช้กันก็คือในทีม บี เจ เนาะ เออก็คือ skill มันสามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้นะครับ ด้วย skill ติดตัวของมันเนาะเนี่ยกลับไปที่โถงนักสู้เมื่อตายเพื่อฟื้นคืนชีวิตด้วย เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันเป็นเวลาสาม turn ด้วยนะ นี่นะครับ นักรบยักษ์ธาตุไฟ ใส่ rune ไฟสองเซต แล้วก็วิวหนึ่งเซตนะฮะปุ๊บไอเดียทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การเล่นยักษ์ไฟ อ่ะเปิดมาปุ๊บยักษ์ก็จะตายก่อนเลยนี่ แล้วมันก็จะชุบขึ้นมานะครับทำให้ stack ของบาบาลีเราเต็ม แล้วบาบาริกเราก็จะ ก็จะพ่นน้ำไฟนะครับ นี่เสร็จปุ๊บมันก็จะเกินครึ่งบอสก็จะ ulti เรามา ปึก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  แหมตรงจุดนี้ยักษ์ก็จะตายไปอีกรอบนะครับเพื่อให้บาเลวิกเราเก็บ stack ได้ครบอีกแล้วแล้วก็ ulti ไปนะโอ้โหแต่เสียดายตรงที่ไม่มีเกาะแตกนะครับเกมนี้เรามีโอกาสแพ้นะ เออแต่ว่าต้องรอดูว่าสองทีมที่เหลือเราจะแบกได้ไหมนะ เออเมื่อกี้จังหวะไม่ค่อยดีเนี่ยเนี่ยผมใช้จักรมืดไง คือมันจบได้ค่อนข้างชัวร์กว่าปกตินะแต่ว่า เกมนี้เกาะมันไม่แตกอะดิจากไฟมันโอกาสเกาะแตกเยอะกว่านะ แต่ก็ชนะมาได้นะครับจากที่เราอ่าน skill ดูนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว ซี ซี เนาะก็คือมันลดเกรดอีกฝั่งนะครับเป็นโจมตีเป้าหมายเดียวด้วยเออการโจมตีจะสร้างความเสียหายตามพลังป้องกันนะฮะแต่ก็คิดว่าไม่น่าแรงอะไรมากนะฮะแล้วก็ตัวละครที่เป็น ซี ซี แบบนี้นะยืนหนึ่งก็คือลอเลนหรือก็คือคาวเกลแสงถ้าเกิดจะปั้นตัวนี้นะฮะก็แนะนำให้ไปปั้นตัวนั้นแต่แต่คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวยักษ์ไฟเนาะก็ ประมาณนั้นละกันก็ถ้าเกิดคุณใช้คาวเกลแสงอยู่ก็เอาตัวนี้ไปปั้นแทนมีประกันชีวิตหนึ่ง turn ด้วยตายปุ๊บได้เกิดใหม่อะไรงี้นะแต่ตัวนี้เป็นธาตุไฟนะคาวเกลแสงเป็นธาตุแสงมันก็ใช้ได้เยอะกว่าหรือเปล่าอ้าว discredit อีกแล้วซินเซียเลยครับจริงใจหน่อยอย่าปั้นฮะตัวนี้เนาะจะลงลงเฉพาะ บี เจ ก็พอนะครับคอนเทนต์อื่นใช้คาวเกิลนะครับจริงใจเลยโอเคสำหรับเช้านี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับใครที่ตื่นขึ้นมาก็อรุณสวัสดิ์นะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะ แล้วเจอกันครับ เนี่ยเสียงนาฬิกาผมดังแล้ว